สวัสดีค่ะ BLACKPINK BTS และ Kep1er ได้รับการรับรองทองคำโดย RIAJ และสำหรับชาวช่อง PakDang เรามีไอเทมโค้ดสุดพิเศษเพื่อเตรียมตัวสำหรับ Siege Battle เพียงแค่สมัครและล็อกอินเกมก็รับไอเทมไปได้เลย สงคราม Siege Battle กำลังเริ่มขึ้นแล้วใน Freelife Origin เตรียมตัวกันให้พร้อมกับสงครามสุดมันท้าให้คุณและพ้องเพื่อนมาลองกับความหลากหลายไม่ซ้ำใครได้แล้ววันนี้ทั้ง iOS และ Android ตามรายงานจากสื่อ All K-pop เมื่อวันที่ 25 เมษายน ตามเวลาเกาหลี สมาคมอุตสาหกรรมแผ่นเสียงแห่งประเทศญี่ปุ่นหรือ RIAJ ได้รับรองเพลงที่แซงหน้าสถิติการสตรีมในญี่ปุ่นเดือนมีนาคม โดยมี Silver ที่ 30 ล้านสตรีม Gold 50 ล้านสตรีม และแพลตินัมที่ 100 ล้านสตรีม เกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่ Kep1er ได้รับการรับรองเป็นครั้งแรกในฐานะเพลงเปิดตัวของพวกเขาด้วย Wadada ซึ่งเป็นเพลงไตเติ้ลของมินิอัลบั้มแรกของพวกเขา First Impact ที่ได้รับการรับรองโล่ทองคำจาก RIAJ ในขณะเดียวกันค่ะ กลุ่มระดับโลกอย่าง BTS และ BLACKPINK ก็ได้รับการรับรองจาก RIAJ Gold เช่นกัน โดย Mic Drop และ Dope ของ BTS เป็นเพลงที่ 39 ของพวกเขาที่ทำได้ ส่วน BLACKPINK เพลง As If It's Your Last เกาหลีเวอร์ชันและ Ice Cream with Selena Gomez เป็นเพลงที่ 9 ของกลุ่มที่ทำได้ และนี่ค่ะก็เป็นอัปเดตรับรองความปังของผลงาน K-pop ที่ไปเจาะตลาดญี่ปุ่น แอดก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ส่วนเพื่อนๆ มีความคิดเห็นอย่างไร หรือมีอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ อัปเดตสาระดีๆ ได้ที่ช่อง PakDang ค่ะ อย่าลืมฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่อง PakDang กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ